จะขุดดินดาหญ้าจะจับจ่ายใช้สอยเงินทองจะพากัน ทำลายศาสนาทำเครื่องรางของขลังขายเทศเตเทศเสียงมีโทรศัพท์แนบหูหากิ๊กหาก๊อกก็ทำไป แต่ หลวงปู่ไม่ทำด้วย หลวงปู่ถือว่าพวกเธอไม่ใช่พระไม่ใช่สมณะ พวกเธอเป็นมหาโจรปล้นศาสนา ผู้ที่ไปกราบไปไหว้ก็ทาสเสมอกันได้ทาสเลว ทำลายศาสนาร่วมกัน มหาเวจีนรกมันเต็มไม่เป็นนางลูกนะ นรกแต่ละขุมแต่ละขุมนี่สุดขอบจักรวาลโน่นเห็นหรือยังล่ะพระรูปนี้เห็นมาแล้วไปเที่ยวมาแล้วจนขอท่านพญายมมาบวช แต่ภาวนาไม่ถึงภาวนาไม่เห็น เอาแต่ตำรับตำราเอาแต่ทิฏฐิมานะตัวเองมาพูดมันจะเห็นอะไรล่ะมันจะเห็นเปรตเห็นผีเท่านั้นแหละ เห็นแต่เปรตเตผีเอาแต่เปรตเตผีมาครอบงำพุทธศาสนา ไอ้พวกเราพระดีวัสวิกาดีนี่ อยู่ไหนล่ะรวมตัวกันที หรือว่าธาตุดีมีน้อยนิดถึงจะมีน้อยนิด ก็คือธาตุดี ทองคำก็คือทองคำนะลูกนะเพชรก็คือเพชรทองคำน้ำเอกเพชรน้ำเอก เสมอกันโดยธรรมเสมอกันโดยธรรม อยากเห็นศาสนาเจริญรุ่งเรืองและมั่นคง อยากเห็นศาสนาจมจมจมเพราะพวกพระ อุบาสกอุบาสิกาเราเป็นผู้ทำ เป็นผู้ทำลายศาสนาเป็นผู้ทำลายหลักธรรมหลักวินัย กราบขอขมาพ่อแม่ครูอาจารย์ทุกรูปด้วย ผมพูดเฉพาะศีลเสมอกัน หมู่คณะหรืออุบาสกอุบาสิกาจะว่าหลวงปู่หลวงตารูปนี้ไปด่าพระด้วยกันหลวงปู่ไม่ได้ด่าพระหลวงปู่เทศเพื่อต้องการศีลเสมอกัน เห็นไหมพระเจ้าตรัสนี่ต้องศีลเสมอกันตรงนี้ทิฏฐิเสมอกันธรรมเสมอกัน พระเจ้ายังไงมาค้านกัน มันจะว่าเราเป็นเปรตเป็นผีนี่ สิ่งนี้ที่ใช่ก็ต้องบอกว่าใช่สิ่งไหนไม่ใช่ก็ต้องบอกว่าใช่ที่นี่คือธรรมนี่คือวินัย ถึงพุทธกาล ไม่อยากเห็นศาสนาพุทธจม อยากเห็นศาสนาพุทธที่เลิศที่ประเสริฐ สว่างไสวครอบประเทศไทยหรือครอบทั้งกลางโลกโลกโลกแล้วโลกโลก ช่วยกันที่คนละไม้คนละมือที่ หัดเป็นมนุษย์บ้างที่พระเรานั่นน่ะ นี่จะว่าเป็นเปรตเป็นผีเป็นพวกสัตว์เดรัจฉานกันอยู่ มนุษย์แท้ต้องเคารพผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ พ่อแม่ คือพระพุทธเจ้าพระองค์ตรัสยังไง สิ่งนี้ที่พระองค์ห้าม ไม่ให้ลูกทำสิ่งนี้ที่พระองค์อนุญาตให้ลูกทำ และทำไมเราจึงไม่เคารพผู้เป็นบิดาเลยผู้เป็นมารดาเลย และพวกเธอจะเป็นมนุษย์สมบูรณ์บริบูรณ์ได้ยังไง ร่างมนุษย์ใจเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตเป็นผีเป็นอสุรกาย นั่น หลุดนรกมาเกิดหลวงตามหาบัวเทศนั่นไอ้พวกหลุดนรกมาเกิดแต่หลวงปู่นี้จะบอกว่าไอ้พวกชิงหมาเกิด อันนี้ถึงใจดีกว่าที่หลุดนรกมาเกิดเข้าใจยัง มันก็เทือนใจนี่ เห็นไหมล่ะบุญบั้งไฟ นี่แต่พระทั้งนั้นเต็มอยู่นั่น ยศพระครูทั้งนั้นเขียนไว้ยศปลัดพระอธิการเขียนไว้ในรถ โอ้ ขายความชั่วตัวเองขายความโง่ตัวเอง ขายผู้เป็นพ่อกิน ดูเห็นไหมล่ะเขาถ่ายภาพให้ดูนะ มันก็เทือนใจเราไม่ใช่ไหมหรอก คิดว่าไม่อยากจะพูดแล้วอยากจะพักผ่อนแต่มันก็กระเทือนใจนั่นน่ะ เห็นเมื่อไหร่มันก็กระเทือนใจ มีหน้าตั้งแต่ที่เราเป็นฆราวาส เราอยากจะไปฆ่าคนชั่วให้ตายหมดทั้งโลก คือเหลือไว้แต่คนดี โหแสดงว่าพจนานุกรมในการสร้างคุณงามความดีหลวงปู่มีมาหลายภพหลายชาติ หลวงปู่ต้องเจตนาไว้หลายภพหลายชาติตั้งปณิธานไว้ตั้งสัตว์ไว้หลายภพหลายชาติจึงเป็นพจนานุกรมมาจนถึงปัจจุบัน คงจะเป็นอย่างนี้แหละ เราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายอะไรมากมายนะหรอกเราก็ช่วยเท่าที่เราจะช่วยได้ ก็เพราะเรานี่ เราจะเห็น พวกเปรตพวกผีพวกชิงหมาเกิดมาฆ่าพ่อเรานี่เราทนไม่ได้จริงๆนะ นั่นแหละถ้าจะพูดตามภาษาเราก็ข้ามศพเราไปก่อนนั่นแหละ เหมือนกรุงศรีแตกเห็นไหมล่ะ สมัยที่พระเจ้าตากสินมหาราช ตีฝ่าวงล้อมออกมา มาอยู่ที่โพสามต้นนั่นที่พาลูกไปนั่น เห็นไหมล่ะอาจหาญไหมล่ะ ล่อนกองรบอาจหาญ เพื่อกอบกู้ประเทศชาติบ้านเมือง เจ้าเลือดทาแผ่นดิน ต้องการเอาแผ่นดินนี้เป็นพุทธบูชาเดชสมณะโคดมพุทธเจ้า อาจหาญไหมล่ะพระเจ้าตากสิน อีกพวกเรานี่มันโอ้ดูแล้วมันน่าเกลียด เรียกว่าพระสามสอนอุบาสกอุบาสิกาสามสอน ที่บอกว่ากาลกินี หญิงกาลกินีชายกาลกินีพระกาลกินีมันก็งามไปไง นั่นแหละมันต้องบอกว่านี่ภาษาบ้านเรานี่ฟังง่ายนี่พวกพระสามสอน อุบาสกอุบาสิกาสามสอนผู้ดียกไว้นะ ไม่ได้ไปประมาทจาบจ้วง ครูบาอาจารย์ผู้เลิศผู้ประเสริฐเหมือนพระองค์สังฆราชและพ่อแม่ครูอาจารย์พระเถรานุเถระที่มีอยู่หลายรูปนะ พร้อมทั้งอุบาสกอุบาสิกาที่เยอะๆที่เป็นคนดีก็เยอะสาธุ หลวงปู่หลวงตาไม่ไปประมาทจาบจ้วงสาธุ ร่วมด้วยช่วยกันดีไหมปกป้องหลักธรรมหลักวินัยร่วมกันดีไหมดีกว่าที่จะไปกราบไปไหว้ไอ้พวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอย ที่โกนหัวต้องนุ่งห่มผ้าเหลืองแล้วฆ่าพ่อของตัวเอง ถึงพุทธกาลแล้วนะลูกนะ ถึงพุทธกาลแล้วเราจะทำยังไงศาสนาพุทธเรา จึงจะเจริญรุ่งเรืองด้วยธรรมด้วยวินัย เพื่อ สอนลูกสอนหลานเพื่อ ให้ลูกให้หลานผู้ที่ เกิดใหม่ โตทีหลัง ได้รู้ได้เห็นว่าศาสนาพุทธที่แท้เป็นอย่างนี้ เราไม่ได้ทำเพื่อเรานะลูกนะทำเพื่อลูกเพื่อหลาน ทำเพื่อลูกเพื่อหลานที่เป็นชาวพุทธ จะได้เห็นว่าพุทธศาสนาที่แท้สอนอย่างนี้สอนอย่างนี้ ไม่ใช่ว่า รุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปจะเห็นเพียงวัดวาอารามโกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองมีลูกมีเมียมีกิจการเหมือนทางโลก นี่เราทำเพื่อส่วนรวมเราไม่ได้ทำเพื่อเราเราทำเพื่อพระพุทธศาสนา รวมตัวกันสิลูกพระเถรเณรชีอุบาสิกาจะได้บุญมากได้อานิสงส์มากทำให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองและมั่นคงสืบสืบไปขอโมทนาด้วยสาธุ